เมื่อการออกอีเวนต์ไม่ใช่ทางรอด เราจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง ไปดู ปัจจุบันนี้ค่าที่แต่ละงานเนี่ยราคาขึ้นสูงมาก บวกกับภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ที่มันโคตรจะ แต่ถ้าจะให้เราไปเปลี่ยนอะไรตอนนี้ก็คงทำไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเราต้อง
เปลี่ยนตัวเอง
ก็ถ้าเราจ่ายค่าที่แพงไม่ไหว แต่สินค้าเราดีและอร่อย งั้นเราลองเปลี่ยนเป็นหาค่าที่ถูกๆ ก็ไปค้นคว้ามาครับ
บ้าง
หาตะเวนบ้านเช่าที่เหมาะกับการเปิดร้านประจำสรุปครับตะเวนไปทั่วเลยที่บ้านเช่าที่สุราษฎร์ครับ
ที่ บท จบ
สิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้คือรีดศักยภาพของตัวเราและทำเล
ของ เวลาคิดเวลาฝันเนี่ยอะไรก็ดูราบรื่นไปหมด และนี่คือความจริง ภาพที่เห็นนี่คือไม่ใช่เราล้างพื้นนะครับ มันเป็นการน้ำท่วม ซึ่งไม่ได้เกิดบ่อยๆครับในจังหวัดสุราษฎร์แต่พักหลังๆนี้หน้าฝนเมื่อไหร่นี่คือต้องท่วมบ้านเราแน่นอน
นี่คือสภาพเพดานนะ มันซึมมาก คืออุปกรณ์ของเราเนี่ยคือชำรุดได้
และนี่คือท่อควันครับซื้อมามูลค่าเกือบ สองพัน บาท มันเป็นการใช้ผิดวิธีครับทุกคน โดนลมซัดไปประมาณคืนเดียว ขาดหมดเลย นี่แค่เพิ่งเช่านะ คิดดูดิ โดนอะไรขนาดนี้แล้ว จะให้ถอยเหรอ ไม่มีทางครับ เฉพาะค่าเช่าเนี่ยเกือบแสน เราจะทำยังไงต่อ เจอกันตอนหน้าครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ กว่าจะได้เป็นเถ้าแก่มีหนักกว่านี้อีก